กดค้าง ให้เต็ม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Red Dead Redemption ภาค สอง นะครับ ซึ่งนี่จะเป็นตอนที่ผมจะไปนอกรอบสักหน่อยก็คือ วันนี้ผมจะไปล่าพวกสิงห์ดวลปืนทั้งหลาย ซึ่งตอนนี้ก็ผมเห็นที่ minimap แล้วก็คือ Emmett Granger อยู่ตรงนี้ แล้วก็มี Billy Midnight ตรงนี้ Black Belle และคนที่ขาดไม่ได้กลับขึ้นไปตอนเหนืออีกแล้ว ฟาโก้เฮอร์นันเดส ซึ่งตอนนี้เราก็จะไปกันทีละคนเลยดีกว่า โดยเราจะเริ่มจาก Emmett Granger อยู่ใกล้สุด งั้นเราก็ไปกันเลย ตัดสิครับรออะไร มาถึงแล้ว อ่า
Easy, easy.
ไหน Emmett Granger ที่อยู่ตรงนั้นหรือเปล่าวะ ไปไปดูกันเลย มีไก่ด้วย โดมินิก
Look at this.
ชิคเก้นดูนี่สิ อะไรเลย มีหมูด้วย ว้าว หมู นาย ว่าไงนาย นายใช่เอมเมตเกรนเจอร์หรือเปล่า
Hey, you.
เฮ้ย มึงอะ
What do you want?
ต้องการอะไรฮะ
Howdy. You Granger?
ไง เกรนเจอร์หรือเปล่า
That's my name.
นั่นชื่อกู
My occupation, too, if you hadn't noticed.
แล้วก็นี่งานกูด้วยถ้าเกิดมึงไม่ ได้สังเกต
Weren't always like that, though, were
ก็แบบมันก็
you? Used to be a quick draw guy.
แบบนี้ คุณเคยเป็นสิงห์มือปืน
You knew Jim Boy Calloway?
รู้จักจิมบอยคาโลเวย์ หรือเปล่า
Used to be's correct. Them days are long over.
ก็เคยใช่ แต่มันผ่านมานานแล้ว
And who might you be?
แล้วคุณเป็นใคร
Don't matter.
ไม่ สำคัญหรอกนะ
I need you to tell me about Jim Boy.
คือผม ช่วยบอกผมเรื่องเจ้า หนูจิมได้
Just a quote for a book.
เปล่าคือ ต้องการเขียน
A book about Jim Boy?
หนังสือ หนังสือเกี่ยวกับไอ้จิมน่ะนะ
Well, shit.
สัตว์ เอ้ย
I can't talk to you now. Look at me.
กูพูดกับมึงไม่ได้แล้วดูกูดิ
I'm knee-deep in hog crap.
กูต้องมาจัดการขี้หมู
Well, don't mind me. We can talk while you work.
ก็กูคุยขณะทำงานได้นะ
Ah, I ain't talking and shoveling.
กูไม่พูดและขนขี้
Besides,
พร้อมกันอีก
young man like you get it done in half the time.
อย่างหนึ่งเด็กหนุ่มๆบึกเนี่ย คงทำเสร็จไวกว่า
I don't know about that.
ไม่รู้เรื่องนั้นหรอก นะ
What's to know?
อยากรู้ปะล่ะ
You interested in the old days?
อยาก นึกถึงวันเก่าๆใช่ไหมมึงไปขุด
You shovel this shit, I tell you some stories.
ขี้มาเดี๋ยวกู
You keep your hands clean,
เล่าให้ฟัง
I don't give you squat.
God damn it.
แม่งสตีน
These better be some stories.
เนื้อเรื่องต้องน่าสนใจหน่อย นะ
Oh, they are.
อ๋อแน่นอน
Pick up the fork and get to work.
หยิบเสียม แล้วไปทำงานไป
Get out of here and stop wasting my time.
ไปเข้าไปใน นั้นแล้วก็เลิกเสียเวลานะ
I'm gonna do this for you, but I don't like you.
เออ เดี๋ยวจะ
Jim Boy weren't nothing, you know. Me,
จิมบอยไม่มีอะไรเลยกับกู
I killed men,
กู ฆ่าคน
women, and children, too.
ฆ่าผู้หญิงฆ่าเด็กด้วย
Animals. I even killed rocks.
ฆ่าสัตว์ฆ่าแม้ กระทั่งก้อนหิน
And I killed them good.
แล้วก็ฆ่า
I shot folks,
อย่างดีด้วย
stabbed folks,
ฆ่าคน แทงคน
skinned folks.
ถลกหนังคน
I scalped some.
สกาฟคืออะไรไม่รู้ช่างแม่ง
Boy,
โอ้แม่งเอ้ย
they scream when you scalp them.
เสียงร้องของมันนะ
Hey, let me work.
เฮ้ย ให้กูทำงานหน่อย บอก หมู
Don't know what's got into these hogs, but I know what's coming out of them.
ไป
<laughs>
ไม่รู้หรอกไอ้พวกนี้มันทำอะไรกันแต่รู้ว่ามีอะไรออกมาจากตัว
I bashed folks, butchered folks.
มัน
I burned folks alive.
กูตบ หน้ากู เสียบมัน
Buried folks alive.
กูเผาทั้งเป็น
One time, I...
I get it, all right?
ฝังทั้งเป็นเออกูรู้รู้มึงเป็น
You're me.
คนใจเลว
What about Calloway?
แล้วคา โลเวย์อ่ะ
You have no idea, girlie.
มึงไม่รู้อะไรหรอกเจ้าหนุ่ม
About effeminate type like you, I'd probably have chopped your head off,
กูอาจจะสับหัวของมึง
stuffed you, and eaten you
แล้วก็ กินมึงกินมันไส้กรอก
like a sausage.
No doubt.
ผมไม่ปฏิเสธอะนะ
Now it's clean enough to eat off.
โอเคสะอาดพอแล้วล่ะ
Uh, I guess I'm done.
โอเคกูเสร็จแล้วใช่
You get that barrel to the shit pile, and I suppose you is.
ไหม แล้วก็เอามันไปไว้ที่
All right.
ตรงนั้น โอเค ก็ได้
No shortage of shit round here. Comes from hungry hogs and no hands.
มาจากหมูหิวหิวไม่มีมือมีตีน
Ugh. Hell, ugh,
ซัด
that stinks.
เหม็นชิบหายเลย
Okay, I cleaned up your mess.
โอเค
Go on.
ทำความสะอาดให้แล้วบอกเกี่ยวกับคาโลเวย์ให้หน่อย
Tell me about Calloway.
I said I'd tell you stories.
กูบอกว่ากูจะ เล่า เรื่องให้ฟัง
I didn't say they'd be about him.
กูไม่ได้บอกว่าจะเล่าเรื่องมันซะหน่อย
Don't trifle with me, old man.
มึงมึง อย่ามามึงอย่ามาตะแหลเลย
You knew him. Just give me something, anything.
อะไรก็ได้สักอย่าง
You making a book, you should make it about me.
They're just words, is all.
ถ้ามึงจะทำหนังสือก็ ไป
Give me something to say and I'll leave you alone.
มันก็แค่ คำพูดเฉยๆ
You owe me that.
พูดอะไรสักอย่างแล้วมันก็ไปเลย
Hey,
เฮ้ย
you be careful.
มึงระวังปากหน่อยนะ
Killer like me, it don't take much to end up on the end of my knife.
ฆาตกร แบบกูเนี่ยไม่ต้องการ
Hey, you know what?
One time I...
I don't think you were anything at all.
มีดหรอกในการ ฆ่ามึงอะรู้ไหม ว่ามึงไม่มีเหี้ยอะไรหรอกมึงก็แค่ไอ้
Just a crazy old man.
I ain't a killer.
แก่ปัญญาอ่อน กู ไม่ใช่นักฆ่าเนี่ยนะ
But you'd ought to be hog feed I hadn't made a deal with the Federals got this farm.
เออ แล้วมึงกูจะทำมึงเป็นอาหาร
This is your last chance, Mister Granger.
หมูเลยเนี่ยนี่คือโอกาสสุดท้ายนะครับคุณเกนเจอร์ครับ
Give me a quote for the book!
ให้ให้
Hey, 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 you don't, you don't hit no man of peace, no government witness.
quote สำหรับหนังสือเดี๋ยวนี้
Calloway said you was full of piss, but he didn't tell me the half of it.
คาโลเวย์บอกว่ามึง มันมีแต่ส้นตีน
I'm itching to drop you, girlie.
ไม่ได้บอกครึ่งหนึ่ง นะ
Only you ain't worth my time. I, I got too much to lose.
Too much to lose?
มีเวลา
Well,
กู
seeing as I cleaned up this pigsty, I figure I'm in my rights to wreck it.
ก็ ดูเหมือน ว่าจากกัน กูรู้แล้วว่า กูมีสิทธิ์
Let's see.
ในการทำอะไรกับพี่กันเลย
You don't want to do that?
มึงจะไม่ทำ
You walk away right now.
มึงอยู่ห่างเลยนะแหมแหม
Well, well. All I wanted was a quote.
ที่กูต้องการก็แค่
You don't know who you're trifling with.
quote เฉยๆอ่ะต้องการ แค่วลี
That's my stick!
นั่นมันระเบิดกูนะเว้ยครับระเบิดของนายล่ะขอยืมหน่อยนะพูดดีๆไม่ได้มา
You walk away
มึงไปไกลๆเลยนี่เลยนะวางชิบหายแล้วแล้วกูถือระเบิด
right now. Don't do it!
อย่านะเว้ย
There you go.
เอาไป
No.
ไม่
No.
ไม่
No! You didn't know!
ไม่ มึงไม่ได้ทำเออ Oh my god อ่า
No!
You just took yourself a regular shit shower, Mister Granger.
โอ้ เมื่อกี้คุณเพิ่งได้อาบขี้ไปละคุณเกนเจอร์
Boy, that's real nasty.
แหม สกปรกเหลือเกิน
You earned yourself a killing, and I'm gonna enjoy it now.
มึงทำให้มึง
Draw! It's gonna be the last thing you do.
อยาก เอาดิ นี่คือสิ่งสุดท้ายที่มึงจะได้ทำกดค้างให้เต็ม คลีน หัวแตก งดงาม ถ่ายรูปเอมเมตเกรนเจอร์อืม กดแท็บ อ่า เปลี่ยนสลับ นี่ไงกล้อง ยิ้มหน่อย สวยมากครับ ขออีกรูปนะครับ อ๋อ ไม่ต้องละ โอเค รูปเดียวพอ มี อุ้ย Granger Revolver โอ้ ขอบคุณที่ให้ปืนพกฟรีนะ ไหนขอดูหน่อยสิ ชัดๆ เสียงใช้ได้เลยนะเนี่ย แต่ว่าปืนมันสกปรกไปหน่อย เออ ดูชัดๆเห็นไหมปืนขึ้นสนิม งั้นก็ทำความสะอาดมัน อ๋อ มันไม่ได้ขึ้นสนิม แต่ว่ามันเป็น โอเค แสดงว่านี่คือปืนที่สะอาดที่สุดที่ <laughs> สะอาด มันสะอาดที่สุดเท่าที่มันจะสะอาดได้แล้ว เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยดูชัดๆตอนกลางวันว่าแต่กูติดอะไรเนี่ย กูติดข้าวโพด <laughs> กูติดข้าวโพดเมื่อกี้ โอเค โอเค เอ๊ะ เราได้รูป เอ่อ เอมเมต เกรนเจอร์ แล้ว งั้นเราก็ไปหาคนอื่นกันดีกว่า เอ่อ ไปหา บิลลี่ มิดไนท์ กันเลย let's go
Yep.
อ๋อ ใช่ ตัด บิลลี่ มิดไนท์ อยู่ที่นี่อย่างนั้นเหรอ บิลลี่ มิดไนท์ ทำงานที่นี่เหรอ นายคือ บิลลี่
Greetings.
มิดไนท์ ใช่ไหมเพื่อน
Straight to hell.
บิลลี่ มิดไนท์
Hey, you there.
เอ้ย คุณ
A quick word.
เอ่อ เขาถาม อะไรหน่อย
What can I do for you, sir?
ให้ทำอะไรได้บ้าง ครับ
There's an old gunslinger I'm looking for.
เอ่อ มันมี มือดวลปืน
I heard he comes through here.
เก่าที่ผม ตามหาอยู่ได้ว่า
Name of
ได้ข่าวมาแถวนี้
Midnight Billy?
เอ่อ มิดไนท์ บิลลี่
Oh, that old soak?
อ้อ ไอ้ขี้ เศร้าเลยนะใช่
Yeah, he spends days on board these trains, but he's going nowhere but the gutter.
เขาเสีย เวลาหลายๆวันอยู่ในรถไฟ นี่เขาไม่ไปที่ไหน เลย
I imagine you'll find him right in the next one through here.
ผม ผมว่า
Either that or the next one.
รถไฟ ลำต่อคัน ต่อไปก็
Try 'em both. Look in the bar car.
น่าจะมีเขาอยู่ นี่แหละ โอเค thank you เพื่อน
How do you do, sir?
มิดไนท์อยู่ที่รถไฟนี้ใช่ไหมเพื่อนบิลลี่ นายอยู่ที่นี่หรือเปล่า ไม่น่าใช่นะเนี่ย ไม่มี อ่า
Mister Midnight?
คุณมิดไนท์เหรอ
Excuse me, I'm trying to drink.
ขอโทษนะ กูกำลังดื่มอยู่
Mister Midnight, listen, this won't take a moment.
คุณมิดไนท์ฟังนะ มันใช้
I just want to talk with you
เวลาไม่นานหรอก ผม ก็แค่อยากจะคุยกับคุณ หน่อย
about your old days as a shooter.
เรื่องเกี่ยวกับวันเก่าๆ ตอนเป็นดวลปืน ตอนเป็นสิงห์มือปืน มึงไปไกลๆจากกูเลยนะ
Hey, no one's saying that.
กูไม่ได้ฆ่าเขา กูไม่ได้ฆ่าเขาตอนนอน
Only way.
ถ้ากูทำมันก็เป็นทางเดียวเท่านั้นไม่ได้ปัญหา
Not a problem. I'm here about Jim Boy Calloway, and no one shot him yet.
ผมมาเกี่ยวกับจิมบอยคาโลเวย์ ไม่มีใครฆ่าเขาที
Get away
กูรู้มึงจะมาหากู อยู่มาหาแต่กูนะเว้ย
Mister Midnight!
คุณมิดไนท์
Ah.
หลอนที่อะไรวะ ที่ยิงคนตอนนอนอะไร มึงหลอนหรือเปล่าเนี่ย มึงมานี่เดี๋ยวนี้นะ ปีนขึ้นมาแล้ว อย่าคิดว่าปีนไม่ได้นะ กูปีนเมื่อ episode สองแล้ว
I knew you'd come,
กูรู้มึงจะ มาแต่มึงเอากูไม่ได้หรอก
but you ain't getting me. I knew you'd come for me.
กูรู้ว่ามึงจะมาหากู
It weren't my fault.
มันไม่ใช่ความ ผิดกูซะหน่อย
I do.
กู รู้
You don't know nothing, Mister Midnight.
คุณไม่รู้อะไรเลย คุณมิดไนท์เอ้ ย
I want to talk.
แค่อยากคุยเฉยๆอย่าทำอะไรโง่ๆนะ
Don't do something foolish.
You come for me!
มึงมาหากูใช่ไหม
Come on!
งั้นก็มาเลย กูบอกว่าอย่าทำอะไรโง่ๆเพื่อนเลย อาจจะโอ้โห ทำไม ดูถูกสิงมือปืนไม่ได้จริงๆไหม มันจะเร็วอะไรขนาดนั้น ขอใหม่ โอเค สิงปืนไวใช่ไหม ได้ clean shot ไม่ clean เท่าไหร่ ไม่โดนหัว แย่ดิ โอ้โหฆ่าด้วยปืนเพื่อนด้วย อู้ปืน Midnight ถ้า Midnight คู่กับ Emmet เป็นยังไง โอ้ Midnight Pistol กับ Granger Pistol อย่างนั้นเหรอ อ๋อใช่ อย่าลืมถ่ายรูป เพื่อนเอ้ย ยิ้มหน่อย รูปสวยมากเลยครับ น่าโอเค ได้เวลาลงจากรถไฟนี่ละ อ๊ะโอเค ดูมันจะรีบลงไปเลย
Damn.
แล้วลูกกูอยู่ไหน มานี่ มาหาพ่อเร็ว ปืน Midnight ไม่มีกระสุน มันใช้กระสุนอะไรวะ มันไม่ใช้กระสุนหรอหรืออะไร มันน่าจะเป็นกระสุนเฉพาะของมัน ช่างมัน ก็ เชี่ย ไม่มีปืนอื่นด้วย งั้นใช้ปืน Granger แล้วกัน เปลี่ยนเป็นปืนอื่น Double Action Cattleman เอา Cattleman ดีกว่า เปลี่ยน ปืน Midnight ไม่มีกระสุนแล้วกูก็สะอึกด้วย ไม่เกี่ยว แต่กูสะอึกอะนะ งั้นก็ต่อไปก็ Black Belle ไปหา Black Belle กันดีกว่า ไปกันเลย
Yep.
ตัด อยู่บึงอยู่คลองแบบนี้ไม่อยากโดนจระเข้แดกนะ ถึงสักที
Easy now.
You there?
Ooh,
มึงตรงนั้นอ่ะสวัสดีครับ
hello?
You a bounty hunter?
Well, not right now, I ain't.
นายเป็น นักล่าค่าหัวหรือเปล่า ตอน นี้ยังไม่เป็นครับ
You Black Belle?
คุณแบ็ค เบลหรือเปล่า
I'd like to talk to you about your Wild West days.
ผมอยากจะ คุยกับคุณ เรื่องเอ่อชีวิตตะวัน ตกซะหน่อย
I don't care much for reminiscing. You got any friends as bounty hunters?
มึงมี เพื่อนที่เป็นพวกนักล่า ค่าหัวหรือเปล่า
None that spring to mind.
ไม่มีใน หัว เลยนะ
Well, then you done led them boys here and you're none the wiser.
งั้นแสดงว่ามึงไม่ได้ลากพวกนั้นมาใช่ไหม
Ah, those bounty hunters.
อ้าว ไอ้พวกนักล่าค่าหัวพวกนั้น นะ
Knew my luck had run out sooner or sooner.
Well, get inside.
เออ
I'll tell him you're gone.
โชคฉันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอามานี่มาเดี๋ยวผมขอใช้ปืนหน่อยโอ้ไม่ไม่ไม่
Oh, no, no.
ไม่
I ain't hiding from them scalp hunters. Not running from them neither.
ฉันไม่ได้หนีพวกมัน และฉันไม่ได้หนีพวกมันด้วย
Fighting? Yeah, if it's just me against them, <laughs> that'd be a waste of time and nitroglycerin.
ซ่อน สู้ ก็ ถ้าเกิดฉันสู้กับมันมันจะเสียเวลา
Well, let me know what I can do.
ก็นะ ให้ผม
You want that Wild West story, don't you?
บอกให้ผมรู้หน่อย ว่าผมทำอะไรได้บ้าง อยากจะ รู้เกี่ยวกับวัน
Yes, I do.
เก่าๆใช่ไหม
All right, get up here quick.
โอเคงั้นขึ้นมานี่ เลย
Now, when I give you the word, hit that.
แล้วก็ฉันให้สัญญาณแล้วก็
Whole place is wired.
กดตรงนั้นเลยตรงนี้มีแต่
Black Belle,
แบ็คเวล
I got a contract here
ผมมี
for your life or your liberty.
contract ตรงนี้ สำหรับชีวิต
We'd sooner it be liberty.
ของคุณ
That's mighty reasonable, mister.
นั่นต้องมี เหตุผลหน่อยนะ
Come here, let me take a look at it.
มาเดี๋ยวขอดูชัดๆหน่อย
Come on.
ขอดูใกล้ๆหน่อย
Oh, come on.
โอ้มาเถอะนะ
Stop just there.
อยู่ตรงนั้น
Now,
ฮ่าสวัสดีครับ
here goes your contract.
เอานี่ไป
Hey, look!
ไป
They're trying to flank us.
อ๋อเช็ดตอนนั้นก็มีเหรอ อุ้ยแม็กเวลสายโหดเว้ย เอ้ย เอ้ย
Now put another one in 'em.
เอ้ย หัวแตกโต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 
Lady, I can't see you much in need of my help.
อย่าทำ อะไรแปลกๆเชียวนะ เอ้ยไป
Sugar, that's sweet.
ไปเลยไปเลย มี shotgun Man in action อ่ะ อุ้ย เต็มหน้ากูเลยเพื่อน อย่างนี้มันต้องของดี
Get back here.
โว้ยปืนกลปืนกลเฮ้ยเฮ้ยเล่นของหนักดีกว่า เล่นของหนัก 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 มึงก็พาเพื่อนมึงอะเล่นของหนักอย่างนี้เนี่ย เย้ยเย้ยเย้ยอย่างนี้ระยะประชิดอย่างนี้ต้อง
Goddamn widow!
ฟับโอ้โห
Let's hold the
แม่นระดับพระการ โอ้โห ใกล้ขนาดนี้ไม่โดนก็บ้าละ
Your rest.
เอ่อเติมยา ดื่มเติมพลัง เติมพลัง เติมพลัง อึกอึกอึกเติมพลัง อย่าได้ห้าวกับพี่ไอ้หนุ่มเฟี้ยวฟ้าว
Price don't matter if it's idiots chasing it.
ขอขอมีดคืนหน่อยมึง อย่าขึ้นไป กลับลงมานี่ แล้วทำไมกูป่าขึ้นฟ้านี่แน่ทำไม เอ ไอ มันถึงได้ปัญญาอ่อนขนาดนี้วะ ให้ตายเถอะ ขอมีดหน่อยขอบคุณครับ เหลือสองอันแล้วต้องไปซื้อ เอ่อ โทโมฮอค โทโมฮอค โทโมฮอค
Too damn close.
ธรรมดาไม่ได้เดี๋ยวพ่อตายอ๋อ
This ain't good.
นี่ นี่
You gonna come to
มึงขึ้นไป ขึ้นไป ไอสัตว์เลย มันติดปืน โอเค อืม เมื่อกี้แม่งดังแก๊งเลยสัตว์ ให้ตายเถอะ
Can breathe again.
อาวุธป่ามันเฟี้ยว แต่ มัน
I just cut and run if I was you.
กินไม่ได้ มันเท่แต่มันกินไม่ได้เว้ย สมัยไรเรา เอาไปแดกปะโถเอ้ยกูจนกว่า จนกว่าจะ จิ้มหน้ามึงอะ
Is that the last of 'em?
หมดแล้วใช่ไหม
Yeah,
ใช่
you got them scalp hunters off your back.
โอ้
Uh, for now.
คุณมีนักล่า เต็มทุนหมดเลย
For now.
ตอนนี้อะนะ
So, you gonna tell me about your Wild West days,
แล้ว บอกเกี่ยวกับเอ่อช่วงวัยตะวันตก
running with Jim Boy Calloway?
กับจิมบอยคาโลเวย์
Little boy Calloway?
ไอ้เจ้าหนูคาโลเวย์อะนะ
<laughs> The only running he did was away from a fight.
อย่างเดียว ที่มันหนีก็คือการ ต่อสู้นั่นแหละ
And that's about the end of it.
และนั่นก็คือจุดจบของเนื้อเรื่อง
Well, the man's apparently a famous gunslinger.
ก็ เจ้าหนูนั่นดูเหมือนจะเป็นนักดวลปืนที่
Yeah,
มีชื่อเสียงก็พวกมันพูด
so they say. But, uh,
แต่ ก็
don't get what's famous confused with what's true.
อย่าให้ ชื่อเสียง
The ones of us that lived that life, we was
ไป ปนกับความ จริง
too busy being scared for our scalp to talk to no newspaper writers or
ฉันกลัวเกินไปที่จะคุยกับ พวกเขียนหนังสือพิมพ์แล้วก็พวกเขียนนิยายนะ
dime novel men. Well,
What were they like then?
แล้วพวกเขาเป็นยังไงล่ะ
Those days they all talk about.
วันทั้งหลายที่
hmm, same as now, I guess.
พวกเขาพูดถึงก็เหมือนกับช่วงเวลานี้แหละ
Only longer ago.
ก็แค่นานกว่าเฉยๆ
All right.
โอเค
I'm gonna need your picture, too, if it ain't trouble.
ผมต้องถ่ายรูปคุณด้วยแล้วถ้าเกิดมีปัญหา
No, sir, no trouble at all.
ไม่ไม่มีปัญหา เลย
Can't be worse than those awful drawings on the wanted posters.
ก็ดีกว่าพวกวาดรูปห่วยแตกในโปสเตอร์อะไรนะ
Hell, great.
ดี
Uh, you stand over there and
เอ่อช่วยยืนตอนนั้นแล้วก็ เอ่อ
get this thing ready.
ขอจัดการกล้องให้พร้อมก่อน
Uh,
โอเค พ
ready?
ร้อมใช่ไหม
How do you want me? Like this?
โอเคอยากได้แบบท่าไหนอ่ะเอาเท่ๆเลย เออแบบนั้นแหละ งอเท่โอเค
Okay, got it.
ผมได้รูป แล้ว
Then I guess I'll be on my way.
โอเค ถ้างั้นฉันก็ไปทางของฉันแล้วกัน
There.
อันนี้มาเฮ้เฮ้
<laughs>
Well, thank you, Missus Bell.
ก็ขอบคุณแล้วกันนะครับคุณเบล
You gonna be all right?
คุณจะไหวหรือเปล่า
Oh, been running for twenty years.
<laughs> ฉันหนีมา ยี่สิบกว่าปีแล้ว
Suppose I'll be running till I drop.
ก็วิ่งจนกว่าจะวิ่ง ไม่ไหว
Just the way it is.
just the way it is นะ
Good luck.
โชคดีครับ โอเค แบ็กเบลเสร็จแล้ว งั้นก็ขาดอีกคนหนึ่งอ๋อใช่ เราไม่ได้ขาดคน มันขาดโทโมฮอค โทโมฮอคกูอยู่ไหน โทโมฮอคกูหาย ไม่นะ ขวานป่าอันเดียวที่กูมี ให้ตายเถอะ จำได้ว่ามันอยู่แถวๆนี้ไม่ใช่เหรอวะ ก่อนที่ cutscene จะขึ้นเนี่ย ช่างมัน เดี๋ยวไปซื้อที่ เดี๋ยวค่อยไปซื้อที่ร้านค้าแล้วก็ได้ ถ้าที่ร้านค้ามันมีขายอ่ะนะ
Let's go, girl.
โอเค ตัดไปตอนที่หาไปหาไอ้เจ้าคนตัวสุดท้ายกัน มีคนอยู่นะ ตามหาฟาโคเฮอร์นันเดส
Hey, who's that?
เฮ้ยคุณเป็น
You in the wrong camp, stranger.
ใครน่ะ คุณอยู่ผิดแผนที่แล้วนะ
I don't mean no harm, okay?
ใจเย็น ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรโอเค
Just want to speak to Hernandez.
ผมอยากจะคุยกับเฮอร์นันเดสน่ะ
We don't take two visitors up here.
พวกเราไม่ต้อนรับ
Kill this fool!
อย่าเชียนะไอสัตว์ โอ้ โอเค ยิงไม่ได้ต้องพูดเป็นภาษีสินะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ย ไม่มีอะไร ก็แค่มีคนมาทักทายเฉย เดี๋ยวนี้ใช้ปืนมันเก่าไปแล้ว มันต้องมีสไตล์อย่างนี้
Two down. Ah, you damn killer!
อ้าวเชี่ยติด ฆ่าคนด้วยกระสุนปืนอ่ะมันเก่าไปแล้วเพื่อน คนจริงเขาต้องฆ่ากันแบบนี้ ฟาโค
Flaco Hernandez,
ฟลา โคเฮอร์นันเดสอยู่เปล่า
you in there? I didn't want trouble, but
ไม่ได้อยากมีปัญหานะแต่ว่า
I'm just here to speak with you
อยากจะคุย กับคุณเรื่อง เอ่อ
about Boy Calloway.
เจ้าหนุ่มคาโลเวย์อะ
Put your weapons away!
วางอาวุธลงซะแล้วกูจะออกไปโอเคจัดให้
Now come out! I ain't coming out if you're armed.
อืมโอเคมือเปล่าแล้วเนี่ยเห็นป่ะ
I'm unarmed.
ไม่มีอาวุธ ดูเม็กซิโกมากๆเลย
Chingado. I just
ก็แค่อยากคุยเฉยๆอ่ะ
want to talk about Boy Calloway.
เกี่ยวกับพ่อหนุ่มคาโลเวย์เอาสิ
Urgh. Here's your message.
นี่แหละ โอเค น่าเบื่อ นี่สรุปกูจะได้คุยกับคนเป็น กูจะได้รูปคนเป็นแค่รูปเดียวใช่ไหมก็คือรูปของแบ็คเบลเนี่ย ยิ้มหน่อยโอเคขอบคุณครับ เป็นรูปที่สวยมากๆอ้อแล้วก็ขอยืมปืนพกหน่อยนะปืนพกไหนเป็นไงบ้างเพื่อน ว้า ปืนฟาวโค โอเคผมได้เอ่อคุยกับนั่นเอ่อสิงสิงมือปืนทุกๆคนแล้วก็ฉันก็ขอได้เวลาจบคลิปแล้วสินะเนี่ยก็ ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมนะครับถ้าเกิด <coughs> เอาใหม่เอ่อ โอเคก็น่าจะจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วล่ะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับหากชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอด้วยและถ้าเกิดอยากดูคลิปวิดีโอแบบนี้อีกแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ทันเร็วทันใจด้วยนะครับแล้วก็ถ้าหากผมแปลผิดแปลพลาดแปลมั่วแปลไม่ทันอย่างไรก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ
All right.